ท่านไม่รู้นะเนี่ยต่างหากท่านเนี่ย
ค่ะ
แต่เราจะมาบอกท่านตกลงไปนะพาราณสีอะถ้ามีตั๋วนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตั๋วว่างนะไปถ้าตั๋วไม่ว่างไม่ไป
ค่ะ
ถ้ามันมีเหตุให้ไปก็ไป
ค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปวัดเนรัญชรานะคะ ที่เห็นแห้งๆนี่คือแม่น้ำเนรัญชราค่ะ ที่จริงเป็นแม่น้ำใหญ่นะคะแม่ หลวงพ่อ มาซื้อที่
ถาวร
ไกลไปนิดนึง
เป็นป่าช้าแขกนะ นั่งสมาธิยังมีมาสารพัดเลย
โอ้โห ถ้าซื้อด้านนู้นนะข้ามแม่น้ำไปก็ถึงเทมเพิลแล้วนะคะ
ที่นี่พระราชทานนะเนรัญชราวาสเนี่ย
ค่ะ ในหลวงพระราชทานนะคะ
ส่งพระราชทานมานะ
ก็ดีค่ะ